สีสวยจัง
เออ
วิ
มา
สีอุ้ยผ้าใหม่มาก
ไหมพรมเด็กค่ะ ลูกค้าตัวนี้ทำโปรโมชั่นอยู่ด้วย
ผ้าโคตรใหม่เลย
นะคะ
ลูกค้าดูสี
สวยมาก นี่นี่
สดทะลุกล้อง
ฝั่งนี้ดีกว่าแม้อยาก
โคตรสวย
ตัวเนี้ย
หมุนน่ะ มอสหมุนก่อนกัน
กระสอบ สี่สิบ โล ราคาแค่ พันเก้า
เออ
แต่งานเกรด เอ นะ
ขอหมุนก่อนน่ะ
ลูกค้าดูสีได้เลย
เดินได้ปะ ฝั่งนี้แบบว่าสีแล้วก็ลายเยอะมาก
รับประกันความใหม่
มอสเปลี่ยนไหม
อ่ะ ให้ดู นี่สวยมากลูกค้า วิทั้งสีทั้งลายแบบฉ่ำแล้วชั้นผ้าไม้ใหม่
สวย สีสดอยู่แล้วงานจีน
ใช่
นะคะ มาเน้นทรงแบบทำราคาด้วยทรงสเวตเตอร์ลูกค้าของเด็กพันเก้าแม่โอ้สวยใหม่กริบเลย
นี
ลูก่ค้า เจ สิบ เปิดไหมวันนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะพี
ว้า ย น้องห่มี
นะ
หมีบราวน์
เจสิบ ขายดีมากเลย
จะหมดแล้วนะ
จะหมดแล้วพี่จะหมดแล้ว
เหลือประมาณ สี่สิบ กว่าก้อนเองจาก สองร้อยห้าสิบ
ใช
ใช่
่
แป๊บเดียว
มาเยอะมากหมดไวมากเช่นกันวินี่ยังไม่ได้ลงคลิปเลย
เนี่ยสวย
<laughs> ถ้าลงคลิปคอนเทนต์น่าจะไปไวกว่านี้
<laughs> คลิปยังไปไม่ถึงหน้าเพจเลยแม่
ใช่คลิปก็เราจะทยอยลง
ตีฟูแล้วโคตรสวยเลยอ่ะ งานเจสิบอ่ะ
ถูกต้อง
ลูกค้า ลูกค้าก็ฝากตีฟูกันทีละโอ้โหสองลูกสามลูก
ลูกค้าเดี๋ยวมันจะมีมาเพิ่มนะตู้ใหม่
ใช่
แต่ตู้ใหม่จะราคา สองพันห้าร้อย นะ
อ่
อ่ะ นั่น
ไม่ใช่
า
ล่ะ
ราคา พันเก้าร้อย แล้ว
นั่นล่ะนั่นล่ะ
พันเก้าร้อยเนี่ยเหลือ สี่สิบ กว่าลูกนี้
นี่
ใช่ รีบเอาไปเลยตอนนี้อุ้ยน่ารัก
แล้วก็จะขาดสต็อกแป๊บหนึ่งรอของใหม่ลง
นะคะ เพราะฉะนั้นรีบเลย ลูกค้าเอสเอ่อป้ายลิงไม่มีของค่ะพี่
น่ารักจัง
ป้ายลิงมีแค่ฟีดนะคะ ป้ายลิงหนูเอามาแค่ฟีดนะ นะคะ ตัวไหนอีกนะคะ เปิดฮูดไหมพี่ขนอมบอกถามว่าเปิดฮูดหรือเปล่าฮูดแพนด้าหรอ น่าเปิดอยู่นะ ไม่ได้เปิดหลายหลายล็อต
รับเข้ายัง
เลยอ่ะ
เอา
เหลืออยู่กี่ลูกอ่ะพี่เพื่อน
เบิกมาสักลูก
เอา เอา เอามาดีกว่าสักลูกหนึ่ง เดี๋ยวดูเปิดฮูดให้ดูด้วยนะคะเจมส์พี่ขอแพนด้า
เจมส์
เอ็ม แอล สองศูนย์ ลูกหนึ่ง สเวตเตอร์ฮูดแพนด้า เอ็ม แอล สอง
ศูนย์สอง
เออศูนย์สองเออ
เอ็มแอล ศูนย์สอง <laughs> ก็ว่าอยู่
สองศูนย์กับศูนย์สองเนี่ยมีปัญหาอยู่ <laughs> เพราะว่ารหัสมันแบบว่าใกล้ๆกันใกล้ๆอุ้ยนี่มันมีคาร์ดิแกนด้วยนะ
<laughs>
ไหมพรมเด็กลูกค้ามีใครเล่นไหม
มันรวมทรง
ใช่ใช่รวมทรงแล้วก็เด็กเล็กเด็กโตผสมกันเลยค่ะ ลูกค้าเนื้อจะ
วิแต่น่ารักมากเลยอ่ะ
กลางๆนะ นะคะ เนื้อจะกลางๆนะคะ เนื้อจะกลางๆนะลูกค้าไม่ไม่หนาเกินไม่บางเกินอุ้ยนี่พู นะคะน่ารักเลยนี่
อุ๊ย คิตตี้
น่าร
คิตัตี้ต่อพันเก้ารีวิวส่งให้ฟรีอันนี้เป็นโปรโมชั่นนะพี่
ก เนี่ยงานเดรส
โอ้โหมาเอ้ยเดทคู่กันเลย
แย่งกันโชว์ เออ
เหลืองแดงเดทมาด้วยลูกค้าสี่สิบกิโลค่ะสี่สิบกิโล มีใครอยากได้ไหมนะคะลูกค้าจ๋า เดี๋ยวหนูขึ้นรหัส ซี เอฟ ให้ลูกรีวิวแถมส่งฟรีให้อุ้ยสวยอุ้ยนาทีทองเหรอ
ลูกนี้จัดนาทีทองให้ดีกว่า จัดนาทีทองให้ลูกนี้ ให้พันห้าส่งฟรี
อุ้ย
เอ้ยเลิศมาก
เฉพาะลูกรีวิวเหรอ
เฉพาะลูกนี้
เฉพาะก้อนรีวิวนะ
เฉพาะลูกนี้นะ
อุ้ยคุณนะเนี่ยใครอยู่ดูไลฟ์เนี่ยคือเตรียม รอรับ
เลิศนะ ในไลฟ์คืออะไรปังมาก
รับโปรตลอดลูกค้า
โปโล
เออโปรรับโปรอะไรคือโปรพิเศษมาตลอดเลยในไลฟ์สวัสดีนะคะลูกค้า
โปลับโปโล
โปรรับ โปรรับโปรโลอ่ะลูกรีวิวเฉพาะรีวิวนะแม่พันห้าส่งฟรีพิมพ์ บี ศูนย์หนึ่งค่ะ
อ่ามาเลย
ส่วนลูกใหม่หนึ่งพันเก้าร้อย บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะแม่ถ้าใครดูแล้วสวยแม่รีบเฝ้าเอาลูกรีวิวก็รีวิวพิมพ์ บี ศูนย์สอง ฮะก้อนก้อนใหม่อ๋อก้อนใหม่ดูพูดผิดก้อนใหม่ บี ศูนย์สอง รีวิว บี ศูนย์หนึ่งค่ะพี่เอออุ้ยลินพันกันแล้วจังหวะนี้นะคะลูกค้าใครอยากได้แม่
อ่าโอเค นะ
ซี เอฟ มาเลยนะนะคะลูกค้าจ๋ามาได้เลยมาได้เลยโอ้โหวันนี้ฝนแบบว่ากันหน่ำนะ กันหน่ำเลยลูกค้าอยากขายออนไลน์เบอร์นี้ก็เล่นได้นะเพราะว่า
อุ๊ยสวย
ผ้ามันค่อนข้างใหม่พี่
เหลืองสับปะรด
นะคะผ้าไม่ค่อยช้ำเก่าไม่ช้ำเลยไม่ช้ำเก่าเลย
ใช่ใช่ผ้าเหมือนที่บอกว่าผ้ามันดูพรีเมียมเนาะ
เออ
ของป้ายบัวลูกค้า
บูไหมพรมเขาพรีเมียม นะคะบูค่อนข้างพรีเมียมเลยพี่เนี่ยน่ารักการ์ตูนสีพื้นว่าไปถ้าเอาลูกใหม่ก็พันเก้านะพี่นะ
อุ้ย น่ารัก
ลูกใหม่ก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย อุการ์ตูนนี่สีพื้น
เอาจ้า
โซเอาค่ะลูกรีวิว
ขอบคุณคะ
เราเหลือกี่ลู่ก
นะคะ
มีกี่ลูกอะ รายการนี้มีอยู่ยี่สิบแปดจ้ะ
เหลืออุ้ยถ้าหนาวมานี่
ปล่อยในไลฟ์นี้เลยละกันให้พันห้าเท่ากันหมดเลยแต่ลูกใหม่ไม่ได้ส่งฟรี
จริงเหรอ โอเค
อ่า
เฉพาะในไลฟ์
เฉพาะในไลฟ์นี้นะลูกค้าใครอยากเก็บใครอยากตุน
เฉพาะ นี่
ให้พันห้า ยกสอบไหมพรมเด็กพันห้าทุกลูก
นี่
ในไลน์เท่านั้น
ส่งฟรีเฉพาะ
เมื่อกี้แน่เลย
เออ อ่ะ แป๊บนึงนะคะลูกค้า
ขายตั้งนานไม่มี
เอ้าแบตมันหรือว่าเดี๋ยวใด
เอาออกเลย
เอาออกเลยนะแม่หนูเอาไมค์ออกเลยเด้อ
อ่ะ โดนสด
นะคะอ่ะน้องมอสพี่ฝากเก็บหน่อย
ลูกค้าเสียงชัดไหม
ได้ยินเปล่า
ได้ยินไหมคะตอบไมค์ละ
ฝนหยุดแล้วน่าจะชัดอยู่ อ่ะ อีกรอบ again
แม่ก้อนใหม่ปล่อยในไลฟ์พิเศษเลยก้อนใหม่ไหมพรมเด็ก BLUE-A สามหกเหลือพันห้าร้อยบาทเอาไหม
เอาสิ
แต่ว่า ไม่ได้ส่งฟรีนะ ก้อนใหม่ขออนุญาตนะคะพี่จ๋าหนูขออนุญาตไม่ส่งฟรีแม่ปกติถ้าพันเก้ารวมค่าส่งด้วยก็สองพันกว่าอันเนี้ยพันห้ารวมค่าส่งด้วยหนูบอกเลยไม่เกินพันแปด
น่ารักจังเลย ใช
ไม่เกินพัน่แปดพี่ราคาโคตรดีอันนี้ให้พิเศษกันแค่คนที่อยู่ในไลฟ์นะใครจะเอาพิมพ์ P ศูนย์เอ้ย B ศูนย์สองค่ะ
มาเลยนะคะ
นะใครจะเอามีไม้เร็วไหมพรมเด็กนาทีทองลูกค้าสี่สิบโลพันห้า
ในไลฟ์เท่านั้น
only ในไลฟ์ใครเอาพิมพ์ B ศูนย์
สอง
เลย B ศูนย์สองเลย
มีศูนย์เลย
พูดเลขเยอะแล้วมันสับสนนะ
B ศูนย์สองเลยลูกค้ามีใครเอาไหมมีใครเอาอีกไหมเร็วแม่มาเร็วนาทีทองเดี๋ยวจะไปงานตัวใหม่แล้ว
ลูกค้ามีงานแบบ
อุ้ยไม่ใช่
อันเนี้ย กางเกงยีน
ของเด็กนะ
รวมทรงเดี๋ยวจะเปิด
ตัวนี้น่ารักจัง
ใช่
ให้ดูเอาไปรีดมาโคตรสวยเลย
กางเกงรวมทรง
ใช่